คือว่าผมมีปัญหาหนักมากคือว่าอยากให้หลวงพ่อแก้ปัญหาให้ผมก่อน
มีปัญหาอะไรหรอก
คือว่าผมอยากจะทราบว่าวัดอะไรไม่มีพระอยู่
อ๋อวัดล้างหรอก
ไม่ใช่ครับวัดสายตาประกอบแว่น วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดสายตาประกอบแว่น
วัดที่ดิน วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดที่ดิน
วัดรอบเอว มีแค่นี้แหละครับ
อย่าเพิ่งไปลูก พ่อก็มีปัญหาเหมือนกัน
โอ้มีปัญหาพระ
พระอะไรมองไม่เห็น
อะไรนะ
พระอะไรมองไม่เห็น
พระพิริหาร
พระแอบ พระอะไรมองไม่เห็น
พระแอบ
พระตาบอด กูไม่แน่จริงกูไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสไอ้เหี้ย
บังอะไรอยู่ในห้าง
ฮะ
บังอะไรอยู่ในห้าง
บังเฝ้ายามมัน
บังไดเลื่อน
มึงก็เล่นเหรอ
เล่น บังอะไรอยู่ในวัด
บังขายถั่ว
บังสกุล
บังอะไรอยู่ในโรงหนัง
บังเฝ้าโรงหนัง
บังทำไมวะกูมองไม่เห็นกูขอโทษจิบผิดอ่ะ
ชายาเป็นอะไร
เป็นนักร้อง
เป็นลางสังหรณ์
ชายาเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายหรอก
เป็นผู้ชาย
เป็นกระเท
เป็นกระเทยไง
ย มันตอนแล้ว
ตอนไหนอะ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทงมันตอนมันลอยกระทง
มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาให้เราซ่อมได้เพลงนี้ใครร้อง
เบิร์ด
ผมยืนร้องอยู่นี่ไง มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาให้เราซ่อมได้เพลงนี้ใครร้อง
มึงร้องนี่ไง
เบิร์ดร้อง
เรียกพี่ได้ไหม
หยุด เสรีกับหลวงพ่อร้อง
ไม่จะถามว่าใครแต่ง
โอ้ยต่อไป
มัน
หลวงพ่อครับปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาวาฬ
ปลาจินบุรี ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาจินบุรี
ปลาลีด
เดี๋ยวก่อนอะไรใหญ่กว่าปลาลีด
ไม่มี
ปลาลีดชุบแป้งทอดฮะ
อะไรใหญ่กว่าปลาลีดชุบแป้งทอด
ไม่มีแล้ว
กระทะทอดปลาลีด
อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปลาลีด
ไม่มี
รถบรรทุกกระทะโอ้หยิบผิดทุกทีเลย
อะไรใหญ่กว่ารถบรรทุกกระทะ
ไม่มีแล้ว
ลานจอดรถ
อะไรใหญ่กว่าลานจอดรถ
ไม่มี
ผ้าคลุมลาน
อะไรใหญ่กว่าผ้าคลุมลาน
ไม่มี
ลานคลุมผ้า
อะไรใหญ่กว่าลานคลุมผ้า
ไม่เอาไม่เล่น
1 2 3 4 5 6 6และอะไร
หกและอะไร ถูกไปหกแล้วก็เช็ดเลยเช็ดเช็ด <laughs> มุกนี่กูรู้ไอ้บ้า
7 8 9 9และอะไร
10
เอ้า9แล้วทำไมมึงไม่เดิน11 12 13 14 14และอะไร
15
เอ้ามึงไม่โง่นี่
ไอ้บ้านี่เล่นยังไงเนี่ย
พระอะไรที่ขาลอยไม่ถึงพื้น
อ๋อผ้าห่อ
พระผูกคอตาย พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระแก้ผ้าอาบน้ำ
พระรามหนึ่งพระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสอง
พระรามสามพระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสี่พระรามห้าพระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปดพระรามเก้าพระราม10
พระราม11
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
กำลังสร้าง
มึงขำทำไม พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระราม11พระโขนงพระประแดงพระเอกพระรองหมด
พระโล เหลือจนได้ ทายก่อน สนุกจังนะหัวกูเนี่ย
อาสงอะไรอยู่ในวัด
อาจสงน้ำพระ
ว้ายสงสัยหัวเทียนบอด สงอะไรอยู่กลางทุ่งนา
สงสัยหัวเทียนบอด
สงสัยท่านรองจะถูกยิง ตดสีอะไร
ตดพองมีสีบอก
ว้ายสีกับขอบดาก
กรุงเทพเรียกตดภาคเหนือเรียกตดว่ายังไง
ตดนะเจ้า
เสียงควรจากช่องแคบนะเจ้า
ภาคเหนือเรียกเสียงคนจากช่องแคบภาคใต้เรียกตดว่าอะไร
ตดตำปรือ
เฮ้ยแรงดันของสตอ
ภาคใต้เรียกแรงดันของสตอภาคอีสานเรียกตดว่ายังไง
ตดตรีตดตรี
เฮ้ยดากหาวตัวเนี้ย
น้ำอะไรที่ผมไม่อยากเจอ
น้ำเหลืองมั้ง
น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ
เอาเลย
น้ำอะไรมีอารมณ์
น้ำเหล้า
น้ำแข็งนี่
น้ำแข็งได้ไง
มันไม่มีอารมณ์มันจะแข็งได้ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เล่นรู้มาก
ชอชิง
ชอชิงอะไรวะ
ตีดัง
ตีดัง
เอาเก่งเนี่ย
เอาไม้มา
เอาก็เก่งแล้วไงอ่ะ
มันมาเล่นเป็นไหมเนี่ย
นอเนน
ไม่มอง
เดินย่อง บอใบไม้
ทับถม
ตากลม
ไอ้บ้านี่ไปอ่านเล่มไหนมาเนี่ย
ออ่าง
เนียงนอง
ตาโต
แล้วหอระหูอะไรบ้า
ตาบอด นกเป็นอะไร
นกเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
นกเป็นผัวสินใจ นกเป็นอะไร
ผัวสินใจ
เมียฉัตรชัย นกอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
นกบิน
นกฉัตรชัย
ทำไม
ผู้ชายต้องอยู่ข้างบน
นกอะไรอยู่ข้างบน
นกฉัตรชัยไง
นกสินใจ
โอ้มันเป็นสินใจได้ไงอ่ะ
วันนั้นฉัตรชัยมันเหนื่อยสินใจมันปิ้นขึ้น
ครับท่านพี่น้องครับผมคิดว่าปัญหานั้นมันคาราคาซัง
ไอ้บ้านยังไม่กลับอีกเหรอ
ผมจำเป็นต้องทายท่านฟังครับท่านพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ไปอ้อไปแขมน่าจะไม่ทราบได้ ยิ่งยงยอดบัวงามเป็นนักร้องท่านยิ่งพันธ์มนสิการเป็นอะไร
เป็นนักการเมือง
เป็นพ่อสื่อให้คุณพรเทพได้แต่งงานกับน้องกบ เสรีรุ่งสว่างเป็นนักร้องท่านเสรีเตมียเวทเป็นผช.พบตรทั้งสองท่านนั้นเป็นอะไรกัน
ปัญหามันใกล้คุกนะ จะไปรู้พ่อเหรอ
ถูก
เอาถูก <laughs> ไอ้นี่เล่นดีอ่ะ
ว้ายเป็นคนเล่นโง่เลย
มึงอะตีอย่างเดียวไอ้ควาย เล่นแบบเขานี่
ต้นเท่าแขนใบแล่นอ้อย
อ้าวแล้วจะตอบยังไงต้นเท่าแขนไปเล่นอ้อย
อ้อยไง
อ้อยไง
แอล ต้นเท่าคกใบปลูกตะไคร้
ตะไคร้
ตะแควลูกกลมๆผากมามีเม็ดสีดำ
แตงแมว
แตงโม มีชามมีตะเกียบลูกชิ้นแบบก๋วยเตี๋ยว
กล้วยตุ๋มกล้วยตุ๋ม
เดี๋ยวแม่งก็บอกก๋วยเตี๋ยวอีกไง ก๋วยตุ๋มเตี๋ยวเตี๋ยว
ก็จำจำแจ่ม ชี้โพรง
เออกระรอก
ให้กระลอกให้กระลอก
ถูก
เอาถูก <laughs> เอาทำไมมันเล่นง่ายจัง
น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
ผักบุ้งไฟแดง รักวัวให้ผูก
แล้วลูกให้ตี
ให้ตัง ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
เผ็ดจัง
ไอ้บ้าเนี่ยมันนึกจะพูดอะไรมันก็พูด คำพังเพยพ่อมันเป็นแบบนี้เหรอ
ปลาหมอตายเพราะ
ปาก
ค้อนทุบหัว
นั่น
โลกทั้งใบ
ให้นายคนเดียว
เป็นวงกลมช้างตายทั้งตัว
เอาใบบัวไปปิด
เหม็นจัง วัวหายแกล้งตำรวจ2
ล้อมคอก
คูณ 3
2 2 3 6
ถูก
เอาถูก <laughs> ขอโทษหยิบผิดนะฮะ
ตีนบริคันนอดไปเด้อ2 คูณ 2ยกกำลัง2บวก5วงเล็บปิด square root 3จงหาค่าสมการของ x ยกกำลัง i เท่ากับฐาน m
เอ๊ะ ให้มันตีเลย
อาตีกูเลย
ถูก
เอาถูกอีก โอ้ยสนุกดี
น้ำมา
ปลากินมด
ขนของหนี
น้ำลด
มดกินป่า
ขนของกลับ ไปเลยกูไม่เล่นกับมึงแล้ว